วันนี้นะครับก็มาอยู่กับ แอป โรบินฮูดนะครับ วันนี้เป็นโปรโมชั่นวันสุดท้ายนะครับสำหรับค่าส่งเริ่มต้นที่ 55 บาทนะครับ วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ อันนี้ผมได้ออเดอร์โรบินฮูดเป็นออเดอร์แรกนะครับ ก็เป็นร้านกุยช่ายนะครับ ส่งจากบางตลาดนะครับ ไปแถวแถว คลองข่อยนะครับ จากตรงนี้ไปก็ ประมาณ 12 กิโลนะครับ เดี๋ยว เรามารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ รายรับก็จะอยู่ที่ 145 บาทนะครับออเดอร์นี้ 10:26 ก็มาอยู่กับงานที่ 2 ของโรบินฮูดนะครับ เรายังอยู่ในแถวเขต คลองพระอุดมนะครับ แถบชานเมืองนะครับ อันนี้เป็นร้าน นายลีก๋วยเตี๋ยวแค่นะครับ เมื่อกี้ลูกค้าโทรบอกว่า แอปค่อนข้างมีปัญหานะครับ ก็เลยให้ร้านค้าทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปรับอาหารก่อนนะครับ สวัสดีครับโรบินฮูดครับ
เปิดได้นพดลใช่ไหม
ใช่ครับผม
พอดีลูกค้าเขามีสั่งซาลาเปาไว้ตัวเองออกเงินแทนลูกค้าแล้วไปเก็บได้ไหม
ได้ครับ
กี่ลูกนะ
ส่วนอัน
7 ลูก70 บาท
ที่เหลือ
เพราะก๋วยเตี๋ยวเขาโอนแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวจ่ายแล้วเหรอครับ
ก๋วยเตี๋ยวโอนแล้ว
อ๋อเหลือแต่ไอ้ซาลาเปาใช่ไหมโอเคเท่าไหร่ครับผม
ซาลาเปา ซาลาเปา70 บาท
ครับ
เองรอแป๊บนึงนะเพราะเมื่อกี้
ได้ครับ
มันเปิดไม่ได้ไงเลยต้องปิดเครื่อง
แล้วก็เปิดใหม่ ได้อยู่นะ70 73
เดี๋ยวจะโทรบอกลูกค้าให้ว่า
ว่ามีค่าซาลาเปาเนาะ ครับผม
มีค่าซาลาเปาเดี๋ยวจ่ายทิ้งให้น้องด้วย
ครับ ครับ ลูกค้ามีสั่งออเดอร์เพิ่มนิดหน่อยนะครับ เป็นซาลาเปานะครับ ก็ จัดไปให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเงินปลายทางกับลูกค้าเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งงานไปที่เรียบร้อยนะครับ งานนี้ได้ทิปด้วยนะครับ30 บาทเลยนะครับผม โอเคครับ หลังจากเมื่อกี้ ร้านยกออเดอร์เนื่องจากว่า ร้านยังไม่พร้อมขายนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ยังอยู่ที่เดิมครับแถว คลองพระอุดมใช่ไหม ตำบลละหาร โอ้ยไปส่งตำบลละหาร แถวคลองพระอุดมแถว คลองข่อยนะครับ และตอนนี้นะครับก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นออเดอร์ร้านเดิมนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราไปส่งให้ลูกค้าเมื่อกี้นะครับ ก็งานเด้งเข้ามาอีกแล้วครับ วันนี้ก็ ขายผ่านโรบินฮูดดีมากนะครับ ก็ช่วงนี้ลูกค้าใช้บริการเยอะนะครับ โอ้ย สวัสดีครับนพดลเหมือนเดิมครับ ได้ครับผม เดี๋ยว เช็คของก่อนนะครับ ถ่ายรูป
ของพี่โรบินฮูดป่ะ
ใช่ครับผม
กะเพราหมูกรอบสองไข่ดาว
ใช่ครับ
ไม่ใช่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 นี่ไลน์แมน แป๊บนึงแป๊บนึง กะเพราหมูกรอบสองแล้วก็กะเพราหมูชิ้นหนึ่ง
หนึ่งใช่ครับ
โอเคลูกพี่168
หนึ่ง
นั่นแหละของพี่โรบินฮูดนี่แหละ
อันนี้ของผมเหรอครับ
ใช่ใช่ลูกพี่
โอเคขอบคุณครับผม
นี่มาจากไหนใช่ไหม
มาจากแจ้งวัฒนะครับบิ๊กซีอ่ะ
โอ้ย
8 โล
คุ้มหมูป่ะพี่
<laughs> อย่างไกล
พี่มาผมไม่ต้องกินเดี๋ยวกินเลย
ยังไม่ได้ไปไหนหกแล้ว ตอนนี้ก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ก็มาไกลกันเลยทีเดียวนะครับที่เมื่อกี้ พี่เจ้าของร้านเขาถาม <laughs> ประมาณ 7-8 โลนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับ งานนี้นะครับจากคลองพระอุดมนะครับบินไปบางบัวทองกันเลยนะครับประมาณ12 กิโลนะครับก็ จัดไปนะครับ145 บาทนะครับเป็นงานที่เราเลือกแล้วนะครับ จะมาร้องอดควรไม่ได้นะครับเลือกกดเองนะครับ เป็นงานที่ชอบนะครับ ก็กดงานที่ใช่นะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นทุ่งนานะครับก็ กินลมชมวิวนะครับ แต่เวลานี้ไม่ใช่เวลากินลมชมวิวนะครับรีบไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเรา ได้ออเดอร์ของลูกค้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ ไปครับรับหมดนะครับ ที่ไหนก็ไปนะครับขอให้ได้งานนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะไกลหรือจะหลงนะครับ ตราบใดที่เรายังวิ่งอยู่ในประเทศไทยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงกันที่ร้านอินทนินราชพฤกษ์นะครับก็ ยังคงแวะเวียนอยู่แถวๆชานเมืองของจังหวัดนนทบุรีนะครับผม เข้าไปรับของก่อนเนาะ สวัสดีครับโรบินฮูดครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ6แก้วนะครับ2ถุงนี้นะ ระยะทางจากตรงนี้ไปนะครับก็10กิโลเมตรนะครับ ค่าขนส่งก็ได้ไป100บาทนะครับ10โลนะครับสบายมากครับแค่นี้ สายการบินอย่างเรา ของชอบอยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นไปอีก1ออเดอร์นะครับมาไกลกันถึง10กิโลนะครับ สภาพก็มีถุงขาดนิดหน่อยนะครับก็ต้อง นิดนึงนะครับ <laughs> 60นะครับ รับหมดนะครับตอนนี้นะครับรับเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไกลไม่ต้องกลัวจะหลงนะครับ ใกล้ไกลนะครับไม่ใช่ประเด็นนะครับถ้าใจเรามันได้นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ข้าวมันไก่สิงคโปร์ by เชฟโอแล้วนะครับ ส่งเสร็จปุ๊บงานเด้งเข้าตัวปั๊บเลยนะครับ82นะครับ ไม่ใช่820นะผมตกใจนึกว่า810ไปส่งไกลเกินนะ <laughs> โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงกันที่ ร้านข้าวมันไก่ต้นทางของลูกค้านะครับ ถ่ายรูปนะครับสวยงามนะครับกล้องอันนี้นะครับ กดรับสินค้านะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางนะครับไปส่งสินค้าให้ลูกค้าปลายทางกันเลยนะครับ งานนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็ ค่าขนส่ง82 บาทก็ระยะทางก็ 4-5 โลนะครับ โอเคครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราออกเดินทางไปส่งอาหาร ให้ลูกค้ากันปลายทางกันเลยครับ ได้งานต่อเนื่องกันอีกแล้วนะครับก็เป็นงานร้าน กุ้งดองแซลมอนดองนะครับมาดูกันนะครับว่าจากต้นทางของผมนะ อยู่กี่กิโลนะครับ ไม่น่าจะไกลนะครับประมาณ 5-6 โลนะครับระยะทางก็ ประมาณนี้นะครับได้ยอดไปทั้งหมดนะครับ76 บาทนะครับค่าขนส่งตอนนี้นะร้านกุ้งดองนะครับ
ขอบคุณมากจ้ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขี่รถดีๆนะฝนตก
ครับขอบคุณครับคุณป้าครับผม
ไปส่งไกลไหมคะ
ถนนกาญจนาก็บางใหญ่ตรงนี้ครับผม ครับผม โอเคครับก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งงานนะครับเดี๋ยวเรา ไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ อ๋อโอเค มี rider มารับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชื่อชาวลิตจันจา
โอเคได้ครับ น่าจะ ขึ้นซ้ำ
หรือว่ามันบั๊ก
น่าจะใช่ครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ งานงอกนะครับมี น่าจะเป็นออเดอร์ซ้ำนะครับเดี๋ยวผมมา แจ้งกับทาง call center ก่อนนะครับเพราะว่าทางร้านนะครับแจ้งว่า มี rider มารับไปแล้วนะครับเป็นออเดอร์หมายเลขเดียวกันนะครับ2415เช่นกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเกิดปัญหานะครับ ออเดอร์ซ้ำซ้อนนะครับมีคนรับงานไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับมีเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะครับในกลุ่มไลน์กลุ่มใหญ่นะครับ ไม่สามารถที่จะรับออเดอร์ต่อได้แล้วก็ ออเดอร์นะครับขึ้นซ้ำซ้อนนะครับเมื่อกี้ผมไปถึงร้านแล้วบอกร้านบอกว่ามีคนมารับ ของมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกก็ตกใจนะครับว่าเฮ้ยนึกว่าเราเป็นคนเดียวอ๋อที่ไหนได้ ก็เป็นกันหลายคนเลยนะครับเป็นที่ระบบนะครับตอนนี้นะครับระบบเกิดปัญหานะครับเดี๋ยว อีกสักพักนะครับเราค่อยกลับมาดูนะครับ ว่า จะแก้ไขปัญหาได้ ตอนไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ บ่าย 3:34นะครับ ช่วงนี้ช่วงเคอร์ฟิวนะครับก็ มีเวลาวิ่งแค่2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับเรามา รอแอดมินนะครับแก้ไขสถานการณ์ สักครู่นะครับ